หมอโอนะคะ แพทย์หญิงพนิดารณไพลี กุมารแพทย์พัฒนาการและพฤติกรรมค่ะ โรงพยาบาลนนทเวช คำกล่าวถึงไม่ว่าจะเป็นวัยทอง2ขวบ Terrible Two หรืออาจจะเรียกว่าเป็นวัยรุ่นช่วงแรกก็อาจจะไม่ผิดนะคะ คือเป็นลักษณะพัฒนาการแล้วก็พฤติกรรมของเด็ก ปกตินะคะ ช่วงวัยอายุ 2-4 ขวบนะคะ ซึ่งจะมีพัฒนาการหรือว่า พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะแปรปรวนอย่างชัดเจน สร้างความปวดหัวแล้วก็วิตกกังวลให้คุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างมาก หากคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้เตรียมรับมือมานะคะ โอ้หลากหลายมากเลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ ต่อต้าน ดื้อดึง ท้าทาย อวดดีนะคะ ควบคุมความโกรธไม่ค่อยได้ เวลาที่ถูกขัดใจเนี่ยอาจจะลงไปชักดิ้นชักงอที่พื้นเลยนะคะ ที่เรียกว่า temper tantrum อะนะคะ ก็ ฟังดูแล้วมันจะมีแต่พฤติกรรมด้านลบนะคะ ที่ชวนปวดหัวทั้งนั้นเลย มันจะเป็นช่วงรอยต่อของพัฒนาการนะคะ อยู่ในช่วงที่อายุที่เด็ก ต้องพึ่งพาผู้ใหญ่เนาะสู่วัยที่เขาเริ่มที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยมีความท้าทายเนาะสมองส่วนการเคลื่อนไหวแล้วก็ ภาษาเนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เขาสามารถที่จะเดินวิ่ง ปีน กระโดด จับ กำแล้วก็ปาสิ่งของได้อย่างอิสระนะคะ เขาเลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาทำได้แล้วก็ท้าทายนะคะ เรื่องของภาษาเหมือนกันมันแบบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ มีคลังคำศัพท์เยอะมาก พูดเยอะนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย สมองทางด้านของการควบคุมตัวเอง เหตุผล หรือที่เรียกว่า EF อะนะคะ มันจะค่อยๆพัฒนา ทีนี้มันไม่ไปด้วยกันค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความไม่สมดุลเนาะ สับสนในตัวเองนะคะ ก็เลยออกมากันเป็นแบบ ลองดี ท้าทาย ต่อต้านนะคะ เป็นพฤติกรรมดังกล่าวที่ เรารู้จักกันนะคะ อยากจะขอสรุปเป็นข้อๆก่อนนะคะ อันที่1ก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องมีความเข้าใจแล้วก็ปล่อยให้ลูกทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ อันที่2เป็นตัวอย่างพฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะ อันที่3 set limit ให้เขาอะไรทำได้ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็อันที่4พฤติกรรมไหนที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ปรับพฤติกรรมนะคะ โดยเทคนิค positive time out นะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายให้ฟังนะคะ อันที่หนึ่งที่บอกว่าเข้าใจยังไงเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านที่มีความวิตกกังวลแล้วก็มีความทุกข์กับพฤติกรรมของลูกในวัยนี้ ส่วนใหญ่นะคะเกิดจากความที่ไม่เข้าใจเนาะไม่ยอมรับแล้วก็คาดหวังในตัวลูกสูงเกินไปนะคะมันเลยทำให้เกิดความขัดแย้งเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน mindset นะคะเปลี่ยนความเข้าใจเนาะว่า พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันเป็นพฤติกรรมปกติทั่วไปของเด็กวัยนี้แหละมันเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องทำเหมือนเขาจะต้องส่งการบ้านเราอะค่ะว่า ช่วงนี้นะเขาจะต้องดื้อนะจะต้องท้าทายนะจะต้องอวดดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราเข้าใจเขาแล้วเราก็จะพยายามปรับ mindset ของเราว่า ไม่มีประโยชน์ในการที่เราจะหงุดหงิดจะโกรธในพฤติกรรมอย่างนี้ของลูกนะคะในทางตรงกันข้ามเนี่ยเราก็จะช่วยเขาส่งเสริมทำให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขาได้สำเร็จนะคะ จริงๆแล้วอยากจะเปรียบเทียบเหมือนกับรถอะค่ะรถยนต์ออกมาใหม่นะคะเด็กๆเหมือนกันเป็นรถยนต์เนาะเวลาออกมาใหม่ๆเนี่ยคนขับก็อยากจะทดลองความเร็วใช่ไหมคะก็เข้าสู่สนามแข่งขันแล้วก็เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อจะลองว่าเร็วเท่าไหร่นะคะเนี่ยถ้าเรามองลูกเราเหมือนกับรถแล้วก็อยากจะทดลองความเร็วนะคะแล้วก็พอเขาได้ทดลองแล้วเขารู้แล้วว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้เกิดผลกับเขายังไงเขาก็ ขี้เกียจลองละสุดท้ายก็คือก็กลับมาสู่พฤติกรรมปกตินะคะในขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่มีความทุกข์ไม่มีความเครียดค่ะถ้าปรับ mindset ของตัวเองนะคะ เป็นตัวอย่างของพฤติกรรมที่ดีของลูกนะคะ มีความใจเย็นนะคะไม่ใช้อารมณ์ไม่หงุดหงิดเนาะเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นนะคะหรือที่เรียกว่า kind but firm นะคะอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้ก็บอกเขาดีๆนะคะไม่ใช้อารมณ์ในการที่จะออกคำสั่งนะคะแล้วก็หนักแน่นในสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นว่าเขา โกรธแล้วก็มาตีแม่นะคะเราอาจจะใช้คำว่าแม่รู้นะว่าลูกกำลังโกรธอยู่แต่ถึงยังไงลูกก็ตีไม่ได้นะคะแสดงให้เขาเห็นว่าความใจเย็น ความสงบจะช่วยแก้ปัญหาได้แล้วก็ความรุนแรงไม่สามารถที่จะยอมรับได้ในทุกกรณีค่ะ อันที่3นะคะก็คือการ set limit นะคะว่าอะไรถูกต้องอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะอย่างที่คุณหมอกล่าวไปว่าลูกเราก็เหมือนรถเนาะที่ เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเพื่อจะประลองความเร็วของตัวเองนะคะโดยไม่รู้ว่าอะไรที่สามารถทำได้ทำไม่ได้นะคะหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเหมือนหยอดกระปุกออมสินเนาะ2กระปุกนะคะฝั่งหนึ่งทำได้นะฝั่งหนึ่งทำไม่ได้ นะคะก็คือ พูดด้วยคำที่สั้นๆนะคะอธิบายสั้นๆชัดเจนนะคะทำได้ทำไม่ได้นะคะ ทีเนี้ยเรื่องของ limit แต่ละบ้านนะคะมันก็จะต่างกันเนาะบางบ้านเนี่ย ห้ามหมดเลยทำไม่ได้นะคะก็คุณหมออยากจะฝากข้อคิดไว้ว่า สิ่งที่ ลูกเราต้องการลองนะคะแล้วถ้าเรามีข้อห้ามกติกาเยอะเกินไปนะคะลูกเราอาจจะทำให้แบบบางคนก็จะดื้อไปเลยต่อต้านนะคะ ท้าทายไปเลยนะคะหรือบางบ้านก็อาจจะทำให้เป็นเด็ก ขี้กลัววิตกกังวลไม่มั่นใจได้นะคะทีเนี้ย เหมือนกับเขาทำงานไม่เสร็จนะคะเหมือนกับส่งการบ้านไม่เสร็จเนาะให้ต่อต้านให้ทดลองก็ทำไม่เสร็จอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดปัญหาอีกทีนึงก็คือช่วงวัยรุ่นนะคะลูกอาจจะเกิดปัญหาการไปทดลองอะไรนอกบ้านที่มันไม่ดีนะคะแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาพฤติกรรมในวัยรุ่นได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูว่า limit แต่ละบ้านเนี่ยคือ อะไรทำได้ทำไม่ได้นะคะสิ่งที่แน่ๆเลยที่อยากฝากไว้ว่าที่ทำไม่ได้นะคะก็คือการทำร้ายร่างกายนะคะ4อย่างเนาะทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่นทำลายข้าวของนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เป็นพฤติกรรมที่อันตรายรุนแรงนะคะอันนี้ยังไงเราก็ห้ามไม่ให้ทำนะคะยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะไปลองเซตกติกา limit บ้านเราดูนะคะ แล้วก็เทคนิคข้อสุดท้ายเนาะก็คือการปรับพฤติกรรมนะคะที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นว่าจะให้มันหายไปได้ยังไงนะคะอย่างเช่นว่า tantrum เนาะ ลูกเราแบบอยากได้ของแล้วถูกขัดใจลงไปดิ้นกับพื้นนะคะอาละวาดเนาะเราจะแก้ไขยังไงจริงๆมันมีหลักอย่างนี้ค่ะว่าพฤติกรรมไหนที่เราอยากให้เขาทำเราจะใช้หลักการเป็น positive reinforcement ก็คือชมเชยนะคะแล้วพฤติกรรมนั้นมันจะเยอะขึ้นแต่พฤติกรรมไหนที่เราไม่อยากให้เขาทำจะใช้หลักการของ negative reinforcement ก็คือว่าเพิกเฉยไม่สนใจไม่ให้ค่าต่อพฤติกรรมนั้นนะคะแล้วมันจะค่อยๆหายไปนะคะ พฤติกรรมแทนทัมเนี่ยเราสามารถปรับได้โดยใช้วิธี positive time out นะคะเราคงได้ยินแต่ time out เนาะ time out แบบเดิมๆก็คือถ้าสมมุติว่ากรีดอาละวาดนะเธอต้องไปเข้ามุมสงบ1ขวบต้องเข้าให้ได้1นาที2ขวบ2นาที3ขวบ3นาทีนะคะแต่หลักการใหม่ของ positive time out คือเราไม่จำกัดเวลาเลยค่ะเราทำtime out เพื่อประโยชน์ในการที่ให้เขาได้รู้อารมณ์ แล้วก็ให้ระงับอารมณ์ได้เองนะคะขึ้นเองได้ก็ต้องลงเองได้ทีนี้พอลงแล้วเราก็คือต้องให้โอกาส ให้เขาเห็นได้ชัดเจนว่าพฤติกรรมเนี้ยโอเค ดีแล้วแม่ยอมรับนะคะ ก็อย่างเช่นว่าร้องดิ้นนะคะ จะเอาของแล้วร้องนะคะ เราก็คืออาจจะบอกว่า แม่รู้นะว่าลูกกำลังโกรธอยู่เนาะ ลูกโกรธได้ แต่ว่าลูกร้องเบาๆได้ แต่ลูกอาละวาดไม่ได้ ถ้าลูกอาละวาดเนี่ยแสดงว่าลูกยังไม่พร้อมคุยกับแม่ เดี๋ยวเราให้ลูกสงบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ ก็บอกให้เขาอยู่มุมสงบของเขานะคะ ทีนี้พอเขาแบบ สัก 2-3 วิอะดีละ แม่ครับ ผมหายแล้วขอโทษ เราก็คือกลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ อ๋อ ดีแล้วเหรอลูก ดีมาก นี่อย่างเงี้ยแม่ชอบสงบตัวเองได้ ไหนมาคุยกันซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เขาเห็นชัดเจนว่าไอ้พฤติกรรมเมื่อกี้เราไม่โอเค เราไม่สนใจ แต่พอเขากลับมาดีสงบตัวเองได้ เราชื่นชม แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ แสดงความคิดเห็นได้พูดคุยกันต่อไปนะคะ การทำ positive time out เนี่ย มันจะไม่ได้ผลทันทีนะคะ บางคนจะบอกว่าก็ยังอาละวาดอยู่อ่ะคุณหมอ อาจจะใช่ค่ะอาละวาด แต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในการจัดการรับมือกับลูกวัยนี้นะคะ โดยที่คุณหมอแนะนำว่าช่วยลูกให้ทำหน้าที่ได้อย่างสำเร็จนะคะ เรามีหน้าที่ป้องกันสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ให้เกิดอันตรายเนาะ ถ้าเกิดคิดว่าเราไม่อยากให้เขารื้อของหรือของนี้จะเสียหาย เราก็เก็บบ้านให้เป็นระเบียบ เอาของที่ไม่อยากให้เขา โยนเอาขึ้นที่สูงๆนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ช่วยเขาในการที่จะรับรู้อารมณ์ แล้วก็ ควบคุมอารมณ์ได้ด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่อยากฝากมากๆเลยนะคะ จะขอเป็นอันที่1เลย อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจนะคะว่าพฤติกรรมวัยทอง2ขวบเนี่ยเป็นพฤติกรรมปกตินะคะ เกิดขึ้นกับเด็กๆทุกคนในช่วงวัยนี้เลยนะคะ ลูกบ้านอื่นๆก็เป็นเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงให้เรารู้นะคะ งดการเปรียบเทียบนะคะว่าเอ้ยทำไมดูซิน้องคนนั้นเขาน่ารักจังเลยทำไมลูกเป็นอย่างนี้ อันนี้ขอร้องเลยนะคะว่าอย่าเปรียบเทียบเนาะแล้วก็แม้ว่าพฤติกรรมนี้จะเป็นพฤติกรรมปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับเลยเนาะปล่อยให้เป็นอย่างนี้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเลยช่วงวัย4ขวบแล้ว มันอาจจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง concern ด้วยว่า ถึงแม้จะเป็นพฤติกรรมปกติ แต่มันไม่เหมาะสมนะ เราก็ต้องคอยปรับนะคะ อันที่2เนาะ ความยากของTerrible Two เนี่ย มันอยู่ที่ว่า ความสมดุลระหว่างการที่เราจะช่วยให้ลูกนั้นได้ท้าทาย ได้ค้นพบตัวเองนะคะ เขาจะสร้างเซลล์สร้างตัวตนเนาะ ซึ่งให้เสร็จสิ้นภายใน3ปีเนี่ยนะคะ กับการที่ ต่อด้วยการที่เขาจะต้องทำได้แล้วก็ต้องควบคุมตัวเองนะคะ เป็นการฝึก EF นะคะ ซึ่งมันจะต่อจากช่วง 3 ขวบเลยนะคะวัยที่จะต้องการฝึก EF เนี่ยก็คือ 3-5 ขวบนะคะ เพราะฉะนั้นความยากมันอยู่ตรงที่ว่าสมดุลแล้วก็จังหวะในการที่คุณพ่อคุณแม่เข้านะคะ3 ขวบปีแรกอาจจะปล่อยให้เขาได้ทำทดลองดูก่อนนะคะ พอเขารู้สึกว่าเขามีตัวตนเขาทำได้จริงๆนะ หลัง 3 ขวบก็ค่อยมาฝึกเรื่องของการควบคุมตัวเอง กติกาทางสังคมนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปตกตะกอนของแต่ละบ้านนะคะ ว่าเราจะเข้าจังหวะช่วงไหนนะคะ สุดท้ายเลย อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว Terrible Two เนี่ยมันก็มีข้อดีนะคะ ข้อดีก็คือสำหรับลูกเราก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้ผ่านด่านบททดสอบแรกของชีวิตนะคะ อะไรทำได้ทำไม่ได้เนาะ แล้วก็เป็นบททดสอบของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อยากจะให้คิดในแง่ว่ามันเป็นข้อดีนะ เราจะได้พัฒนาตัวเราเองด้วย แล้วก็พัฒนาลูกเราด้วยนะคะ สุดท้ายจริงๆนะคะ ฝากไว้ว่าโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะ ของครอบครัวเราอยากให้ผ่านไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ มาใช้โอกาสการฝึกลูก Terrible Two ในการฝึกลูกและฝึกตัวเองค่ะ
โรงพยาบาลนนทเวช โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน JCI